สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เสนอไข่ยัดไส้นะคะ เมนูง่ายๆสำหรับเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ที่ไม่ทานเผ็ด ข้างในก็จะมีไส้นะคะ ก็มีวัตถุดิบดังนี้ค่ะ มีถั่วฝักยาว แครอท ไข่หอม หัวใหญ่ พริก เอาเม็ดออก แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ มีซอส มีซอสนะคะ เอ่อ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึงนะคะ ก็กระทะตั้งไฟใส่กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมลงไปเจียว พอเจียวได้เหลืองกำลังดี เราก็มาตำพริก เอ่อ พริกไทยกับเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปผัด พริกนี่ก็เอาไส้ออกนะคะ หั่นเต๋าสวยๆนะคะ ก็จะไม่เผ็ด แล้วก็ใส่ตัวที่สุกยากลงไปก็คือแครอทหั่นเต๋ากับหอมหัวใหญ่นะคะ พอเสร็จปุ๊บก็โรยด้วยถั่วไอ้พริกไทยกับเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป แล้วผัด แล้วก็พอเสร็จเราปรุงรสชาติน้ำตาลซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็พักไว้
เริ่มตั้งแต่ตีไข่
ส่วนต่อไปเราก็มาทำเป็นตัวห่อนะคะ ก็คือไข่
เห็นไหม
นี่ก็ใช้ปริมาณหนึ่งใบนะคะ
แสงเห็นดีไหมเปิดไฟไหม
ไข่หนึ่งใบนะคะ กระทะก็ให้กว้างๆหน่อย แล้วก็เกลี่ยๆเขาใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วพอไข่เริ่มติดกันสุกก็เราก็ใส่ไส้ลงไปนะคะ
ให้ตรงกลางมันหนา
พอใส่ไส้ลงไปนี่เราก็รอให้ไข่ข้างบนอะสุกนิดนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราแซะ
ๆรอนิดนึงช่วงอ่อน
ขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้ง่ายๆนะคะ อ่า พอเสร็จปุ๊บ
เริ่มแข็งละ
พอแซะขึ้นมานะคะ ดูให้มันสุกนะคะ ก็ใช้อาจจะใช้ซิลิโคนหรือตะหลิวที่แบบแซะง่ายๆ
ปึ๊บลากมาตรงใกล้ๆเลยนะแล้วก็หัก
ไม้พายก็ได้นะคะ ก็เป็นอาหารสำหรับเด็กๆนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่ไม่ทานเผ็ดก็ได้ คนแก่ก็ได้นะคะ ไข่ยัดไส้ ก็ไข่ที่บ้านผีเสื้อนี่ก็จะเป็นสีเหลืองหน่อยนะ ไข่ออร์แกนิกเนาะ แต่งให้เขาห่อมิดชิดนะคะ เพราะเขาไม่มิดเนี่ย เวลาเราคว่ำจานเขาจะหลุด นี่นะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็เอาจานคว่ำจานที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยค่ะ แล้วกดแน่นๆนะคะ พอกดแน่นๆเสร็จแล้วก็พลิกค่ะ
อือฮึ
ระวังอย่าให้แขนโดนกระทะนะคะ กระทะร้อน ก็ตั้งแล้วก็รอทำจานต่อไป เราก็เอามาให้ตรงกลางนิดนึง เราจะเปิดเขาก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะคะ เอาผักชีวางสวยงามนะคะ อันนี้เราก็ทำกันทั้งหมดสิบจานนะคะ มีสมาชิกภายในบ้านในสิบคนนะคะ นี่ค่ะ พร้อมรับประทานนะคะ ก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ จะมีอาหารมาให้ดูและเรซิปีอยู่ในรายละเอียดท้ายคลิปนะคะ บ๊ายบาย